ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ Sneakout_Rider เมื่อเช้ามีพี่ สายแบกนะครับ แจกสติ๊กเกอร์ฮะ ก็แลกสติ๊กเกอร์ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ก็ สนุกสนานกันไป ความสุขก็หมดไปไวนะฮะแล้วก็เราไปหาความสุขอันใหม่ โอเค นี่ฮะสำหรับมิตรภาพดีๆของพี่วันนี้ วิวสวยมากนะฮะแล้วก็ เราก็พูดคุยปรึกษากันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ เนาะก็สนุกสนานนะฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศก่อนกลับนะครับ ของช่วง สายๆนะฮะ นี่ฮะข้างหน้าเป็นเขื่อนป่าสักนะครับ สวยงามมาก ก็มีคนกางเต็นท์หลายคนฮะ ถ้ามีพี่นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเที่ยวกันเยอะอยู่
ส่วนใหญ่ที่เขาทำวิดีโอกันก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับนี่
แค่นี้เอง
เอาอีกแล้วสวัสดีครับ
จะไปถ่ายทอดช่องไหนเนี่ย
สามแม่ครัวฮะพี่เขาใจดีมากฮะเอาอาหารให้เราด้วยนะครับ
ใช่เนี่ยต้มก็ต้มไก่ให้กินก็ไม่ยอมกินกันเนี่ย
โอ้โห มากันชื่อเดินนี่ฮะความสุขของครอบครัวนะครับทุกคน ฮะ
สามแม่ครัวแต่แม่ครัวเพื่อนกันนี่สามคนเนี่ยเพื่อน
เป็น อ๋อ ฮะ นี่ กาแฟนี่ นี่แหละครับความสุขของเรา
คนก็ต่าง
หาได้ทุกที่นะ
อยู่ที่ตัวเราเนาะ
ครับ
ใช่ไม่ต้องไป มีเงินหมื่นเงินล้านเงินแสนเงินล้านเราก็นอนจนเบื่อแล้วนะโรงแรมนอนประจำเลยไปไหนอยู่แบบ
ใช่ครับ ฮะ
อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ถึงเวลาเขาก็หามาให้กินโอ้น่าเบื่อ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเคเราเจอกันครับเดี๋ยวเราไปที่ใต้สะพานเขื่อนนะครับเราเจอกันโอเคครับ โอ้นี่ท่านผู้ชมวิว ท่านผู้ชมดูดิ เย้ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ใต้ทางสะพานเขื่อนกันเลยดีกว่านะครับ เอาละท่านผู้ชมนี่เราก็ลัดเลาะเพื่อจะไปที่สะพานนะครับ ใต้สะพานนะฮะตอนนี้เราเจอสะพานอยู่ทางซ้ายมือเรานะครับ นี่ก็เป็นถนนเรียบเขาเรียกนะเรียบเขื่อน ข้างเขื่อน มาเด็ดบรรยากาศท่านผู้ชม สะพานอยู่โน่นท่านผู้ชม นี่หรือเปล่า เราไปดูกันท่านผู้ชม เพราะตรงไปเมื่อกี้มันปิดนะ น่าจะเป็นในเขตของ ทางสำนักงานเขื่อนนะ ทางเข้าใต้สะพานอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมมีป้าย นี่ฮะ แต่ไม่รู้เขาจะมี น่าจะมีอีกที่หนึ่งที่เขากางเต็นท์นั่นแหละ หรือตรงนี้ ก็น้ำมันแห้งเนาะกางได้หลายที่นะผู้ชม โอ้ดูดิ เฮียสุดอะ <laughs> อ๋ออ้อมไปนี้ สุดนะท่านผู้ชม นี่ฝั่งนี้ฝั่งหนองวัดหนองบัว ทางนู้นฝั่ง อะไรนะโคกสลุงอะไรนะ โอ้กางเต็นท์เยอะเลย ตกปลาป่ะ อันนั้นมันขึ้นไปสุดได้ไหมครับ มันไปทางนู้นขึ้นทางนู้นได้ไหมฮะ
ได้ครับ ก็จะเป็นทางเลาะนี่ไป
อ๋อครับผมไปได้ใช่ไหมฮะ
ครับเลาะเนี่ยมันจะเป็นทางรถวิ่งนะครับ
ครับอ๋อก็ขึ้นทางนู้นออกทางนู้นเลย
ครับผมได้ครับ
ฮะ เอ๊ะมันแล้วไอ้มันมีช่วงสะพานที่อยู่ฝั่งด้านโน้นนี่เขาก็มีเที่ยวเหมือนกันใช่ไหม
นี่ครับจะเป็นทั้งหมดอ่ะเขื่อนป่าสักมี8สะพาน สะพานหนึ่งอันนี้คือสะพานหนึ่ง
ครับ
ข้ามเขาตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสอง
ฮะ
ข้ามไปก็จะเป็นสะพานสามมันมีทั้งหมด8สะพานนะครับ
อ๋อ
สะพานห้าจะเป็นช่องเล็กๆช่องไม่ใหญ่
ครับพี่
ประมาณช่องนี้
ฮะ
สะพานแปดอ่ะ ก็จะเป็นช่องประมาณนี้
อืม
แต่จะเข้าไม่ได้ครับพวกนั้นจะคือจะเข้าได้ สะพานหนึ่ง นะถึงนี้สะพานหนึ่งก็
ครับ ครับ
สะพานสองก็ไม่ค่อยสวยเพราะมันสั้น
อืม
สะพานสามก็จะยาวหน่อย
ครับพี่
ยาวสะพานสี่ก็จะ ยาวเหมือนกัน สะพานสี่สะพานห้าจะเล็ก สะพานหกก็จะเป็นโค้งสลุงมันก็ยาว
ครับพี่อ๋อมันจะถัดไปเรื่อยๆอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับดู GPS ก็ได้ครับขึ้น ภาพถ่ายดาวเทียมครับจะเห็น
อืม พอเห็นก็มาถ่ายรูปกันแบบมากัน
ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้ฮะ
ถ่ายบนสะพาน
อ๋อบนสะพานต้องขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ครับขึ้นมุมนู้นนะครับ
สะพานเนี้ยเลย
ตรงนี้ก็ขึ้นได้
อ๋อครับ
เมื่อวานเรามา
5 โมงกว่าแล้ว
เออควรจะมาช่วงประมาณแล้ววันนี้วันอาทิตย์เราควรจะเยอะ
อืมครับ แต่น่าจะเยอะนะฮะ เพราะช่วงเย็นแสงมันอันเนี้ยเนาะ
ใช่ครับกำลังสวย
บางคนเขาก็มานอนค้างเขาก็ไปตอนเช้า
ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวจะไปเขาใหญ่กัน
อ๋อครับผม
ครับ ตรงนี้มาฮะเขาเรียกอุโมงค์ต้นไม้ มวกเหล็ก แต่ต้นไม้ยังไม่เป็นอุโมงค์นะถ้าหน้าฝนนี่จะครึมไปหมดเลยนะ ร่มรื่นร่มรื่น ถึงแล้วครับวัดป่าภูหายหลง นี่ครับ ไปตามทางกันไป โอ้ ใช่จริงๆด้วยอยู่บนยอดเขาท่านผู้ชมเย้ ดูดิ วิวต้นสนน่ะ โอ้ โอ้ย ต้องถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว ดูดิ ความสวยไม่เคยปราณีใคร ตอนเช้าครับหมอกนะฮะท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมดูดิ แบบเนี้ยโอ้โห ถ่ายรูปสวยเลย แต่ธรรมชาติก็กินไปครึ่งอ่ะ ดูดิท่านผู้ชม เดินขึ้นบนเขาอีกอ่ะ เฮ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมว ขอเข้าในเขตวัดนะท่านผู้ชม อากาศมันเย็นเย็น แปลกเหมือนกันนะ จิตศรัทธานะครับ ข้างบน ทางโคตรสุดชันเลยนะท่านผู้ชม ดูดิโอ้ย ทางเหมือนที่ผมเข้าป่าครั้งก่อนเลย ชันๆแบบนี้ฮะ พื้นที่จอดรถได้ อ๋อข้างในนี่เหรอ ถึงแล้ว เราท่านผู้ชมเข้าสู่ Sneak Out Rider ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัด ป่าภูหายหลงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่อุโบสถกันนะครับ เข้าไปชมงานฮะ นี่ฮะ
เราจะไปหาอยู่บนศาลาแล้ว ไปเหี่ยวกันไป
โอ้ยเย็นเย็นท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เด้อ
อ๋อได้ครับดี
ถ่ายหลายๆเด้อ เออให้คลิปเด้อ
ครับผมยินดี
เอาลงเฟซบุ๊กนำเด้อ
Facebook YouTube ครับผม
ใจเด้อ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่วัดป่าภูก้อนนี่น่าเที่ยวมากนะครับ เขาเป็นจุดไฮไลท์เลยของที่นี่นะ นี่ฮะ สวยงามนะท่านผู้ชมมาถึงแล้ว นี่องค์หลวงพ่อนะครับ ชันมากครับท่านผู้ชม เลื่อยขึ้นไปข้างบนนะฮะ วัดป่าภูหายหลงนะครับ ดูท่านผู้ชมดูทางชันมาก ก็รถขึ้นนะครับจากข้างล่าง แล้วก็เดินครับ โอ้โห สวยงามมากผู้ชม ดูวิวสวยมาก โอ้ยท่านผู้ชมดูสิ สวย สวยสวย เนี่ยต้นทองอุไรสองข้างทางนะครับถ้าดอกออกเหลืองอลามเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่หอเอ็นปีซ่านะครับโฆษณาหรือเปล่าเขาใหญ่ เนี่ย ไม่ได้เปิด GPS นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม น่าเจอนะหอเอ็นปีซ่าผมเห็นแวบๆอยู่นู่นนะท่านผู้ชม เจอแล้ว โอเค พอทางไปที่เราจะต้องขึ้นเขาใหญ่นะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอยู่นู่นนะ ทางด้านขวาท่านผู้ชมฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับ ท่านผู้ชมถึงแล้วครับ หอเอ็นพิซซ่า ถึงแล้ว ถึง เป็นเมืองที่สวยงามครับ วันนี้เราก็อยู่ในเขาใหญ่นะครับ เราเข้ามาในอุทยานแล้วนะครับ นี่ก็มีเพื่อนทัวริงนะครับ ที่อยู่ข้างหน้า2คันนะครับก็ รุ่นเดอะแล้ว <laughs> เมื่อกี้ทักทายกันอยู่ด้านล่างนะครับตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะ นี่ผมก็ขับมาลำเดียวตามมา นี่
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม
น้ำตก
สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
จุดชมวิวนะ
เธอสอหา
ลองดู
นภาคลุมครอบสายลมคงรอไว้
ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณ
สายใจ
หอดูสัตว์นะครับหนองผักชี
ไหลลู่ สู่สวรรค์
จะมีหนองน้ำมีโป่งมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยเขาออกมากินน้ำกินที่ดินโป่งอะไรเงี้ยมันเป็นหญ้านะ
ทัน บนมันไปใหญ่
นี่ดินโป่ง
คำที่ไหนก็นอนที่นั่น ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวัน
ให้มาส่องดูข้างล่างด้วยนะครับ
ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้ง
อุทยานแห่ง 27 องศาเอง
เพื่อสู่ เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ
โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียก
เดี๋ยวพา
ก็คงจะไม่
มาชม น้ำตกเหวสุวัตก่อนนะครับ
สิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง
นี่น้ำตกไม้ โอ้ สวย เอาไปดูมุมด้านล่างกันดีกว่านะ ตรงนี้ เนี่ยได้กลิ่นไอของน้ำตกนะฮะเหวสุวัต ก็คุ้มค่านะ ไหนๆก็ลงมาแล้ว คุ้มค่ามาก
สุดยาน แล้วมีใดเรา
เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศด้วยกันนะครับถ่ายรูป ก็ข้างใน
ทั้งเททั้งกล่อมทั้งยอมเป็น ใจ มา สายคลองพี่น้องกัน
ฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะรับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา มาครั้งก่อน ก็ ไม่ได้เดินลงมานะครับ ครั้งก่อนที่มา ครั้งนี้มาคนเดียวก็เลย เดินลงมาครั้งก่อนเกรงใจเพื่อนๆเนาะ โอเค ไปกัน
มันโอเคนะ
มา ครับท่านผู้ชมเราเดินมาสักพักแล้วก็มีจุดที่กั้น แนวกั้นเขตให้ห้ามช้างนะครับ จุด สกัดเฝ้าระวังช้างป่านะฮะเนี่ยเป็นเสา กั้นเลยครับทั้งแถบเลยนะครับ เป็นเสาปูนนะท่านผู้ชม ลวดหนามยาวไปนู่นเลย เราได้ยินเสียงน้ำตกฮะ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้ก็มีแนวกั้นนะครับท่านผู้ชม กั้นแนวยาวไปนู่นเลยฮะ
โอ้โห ไม่ใช่เวลาหมอ
สุดแล้วดิ
พี่หมวย พี่หมวยคนค่ะ น้ำหนักตัวที่มากขึ้น
โทษครับ สวยงามแค่ไหนท่านผู้ชม